สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เคยสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้คนในโซเชียลชอบโชว์ชีวิตหรูๆ เหมือนเป็นเศรษฐีเงินล้านกันหมดเลย แบบขับรถหรู กินร้านอาหาร5ดาว เที่ยวต่างประเทศรัวๆ แต่รู้ปะ บางทีเบื้องหลังที่เราไม่เห็นคือ เขาอาจจะแอบกดดันตัวเอง หรือเป็นหนี้หัวโตก็ได้นะ เพราะการสร้างภาพว่ารวยแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ด้านดีอย่างเดียว ถ้าลองคิดดูดีๆ บางทีมันอาจทำร้ายชีวิตตัวเองแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง การสร้างภาพว่าตัวเองรวย บนโซเชียลมีเดียอาจดูเหมือนเป็นวิธีหนึ่ง ในการเพิ่มความมั่นใจหรือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง แต่ในความเป็นจริง การกระทำเช่นนี้สามารถทำร้ายชีวิตตัวเองได้ โดยไม่รู้ตัวในหลายๆ ด้านดังนี้ 1. กดดันตัวเองให้รักษาภาพลักษณ์ เมื่อเราแสดงภาพลักษณ์ของความร่ำรวยออกไป เราจะรู้สึกกดดันที่จะต้องรักษาภาพนั้นไว้ ซึ่งอาจทำให้เราต้องใช้เงินเกินตัวเพื่อซื้อสิ่งของหรูหรา เช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม รถยนต์ หรือการเดินทางที่เกินกำลังทรัพย์ สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ปัญหาทางการเงิน เช่นหนี้สิน หรือความไม่มั่นคงทางการเงินในระยะยาว 2. ทำให้หลงทางจากความจริง การสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆ บนโซเชียลอาจทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเรา และทำให้ขาดเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต เราอาจพยายามใช้ชีวิตตามค่านิยมที่ไม่ใช่ของตัวเอง เพียงเพื่อให้คนอื่นชื่นชม ซึ่งส่งผลเสียต่อการเติบโตส่วนตัวและความสุขภายในของตัวเอง 3. สูญเสียความสัมพันธ์ที่แท้จริง เมื่อเราสร้างภาพลักษณ์ว่ารวย เราอาจดึงดูดคนที่สนใจเราเพียงเพราะผลประโยชน์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา สิ่งนี้อาจทำให้เราสูญเสียโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และอาจรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อความจริงถูกเปิดเผย 4. ทำให้เกิดการเปรียบเทียบและอิจฉา การสร้างภาพความร่ำรวยบนโซเชียลอาจทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่า หรือเกิดความอิจฉา ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมหรือครอบครัว และในทางกลับกันเราเองก็อาจเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในโลกโซเชียลจนทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจในชีวิตตัวเอง 5. ความจริงถูกเปิดเผยในที่สุด โซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ที่ความจริงสามารถถูกเปิดเผยได้ง่าย เมื่อคนอื่นรู้ว่าเราสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆ มันอาจทำให้เสียความน่าเชื่อถือ และทำลายชื่อเสียงของเราในระยะยาว 6. ความสุขที่เปราะบาง ความสุขที่ได้จากการสร้างภาพลักษณ์ว่ารวย เป็นเพียงความสุขชั่วคราวและเปราะบาง เพราะมันขึ้นอยู่กับการยอมรับของคนอื่น ไม่ใช่ความพึงพอใจภายในตัวเอง ซึ่งทำให้เราต้องคอยหาการยอมรับจากภายนอกอยู่ตลอดเวลา วิธีหลีกเลี่ยงผลกระทบเหล่านี้ โฟกัสที่คุณค่าในตัวเอง สร้างความมั่นใจในตัวเองจากสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เรามี ใช้ชีวิตตามกำลังทรัพย์ หลีกเลี่ยงการใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์เป็นตัวของตัวเอง แบ่งปันเรื่องราวหรือความสำเร็จอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องเสแสร้ง ปลูกฝังความสุขภายใน ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง และมุ่งเน้นเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต การยอมรับในตัวเองและการมีเป้าหมายที่แท้จริง จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมั่นคง มากกว่าแค่การพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นมองเห็นบนโซเชียล แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าการสร้างภาพว่าเรารวยบนโซเชียลมันคุ้มจริงๆเหรอ คุ้มกับการต้องกดดันตัวเอง ให้ใช้เงินเกินตัวหรือเสี่ยงเสียความสัมพันธ์ดีๆไหม บางทีแทนที่จะเอาเวลาไปสร้างภาพให้คนอื่นชื่นชม เราควรหันกลับมาถามตัวเองดีกว่าว่า เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ โดยไม่ต้องสร้างภาพอะไรเลย หากคุณชอบเนื้อหาของเราฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ